ตื่นมาคุย
ยังจำได้ไหมนะฮะคุณแม่ของน้องโฟกัสในแฟนฉันหนังที่แจ็คเล่นเนี่ยวันนี้หน้าของเธอนี่เอ๊ะไม่เปลี่ยนไปเลยนะครับขอต้อนรับพี่กบอนุสราคร
พี่กบสวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ครับ จิตใจตรงกัน
งั้น
บาบา
มาผูกพันรักใหม
แม่
สุขใจหน้าเขายังเด็กกว่าผมอีกแล้วตอนนี้ ผ่านไป10 กว่าปีอะ
เจอกับแจ็คตั้ง10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้วพี่วูดดี้ตอนนั้นหน้าผมก็ยังแบบว่าแก่ๆแบบว่าคือแบบดูเป็นเด็กแบบเด็กหน้าแก่อะ
ครับ ตอนนี้แจ็คก็ยังหน้าแก่อยู่นะครับ
ใช่ครับพี่แต่
ก็ยังน่าแก่อยู่
นะฮะ
พี่กบยังเหมือนเดิมจริงครับพี่นี่เรื่องจริงครับ
เหมือนเดิมค่ะพี่กบมีเคล็ดลับอะไรยังไงคะทำไมถึงได้สวยสดใสอยู่เสมอ
เออ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับเคล็ดลับของพี่กบนะคะ
เลย
ครับ
ก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองนะคะเพื่อให้ตัวเองแข็งแรงแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายนะคะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของผิวพรรณพี่กบก็ดูแลอย่างสม่ำเสมออยู่แล้ว
ครับผม
และในวันนี้นะคะพี่กบก็มีผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยในเรื่องของการดูแลผิวด้วย
นี่
นั่น
อันนี้สำคัญเลย
ใช่ค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็อยู่ในชุดบำรุงผิวลูมิเนส
ครับ
ครับ
รู้จักไหมคะ
อันนี้ก็เคยพี่เคยมารายการแล้วจำได้ครับ
ใช่ค่ะ มีชื่อว่า Forest Skin Brightener นะคะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะจะบอกว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะนั่นก็คือในเรื่องของสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ
ครับ
ครับ
ก็จะเกิดฝ้ากระจุดด่างดำขึ้นได้ถูกไหมคะเพราะว่าผิวของคนเราเนี่ยก็จะถูกรังสี
อ่า
UV เป็นประจำนะคะทำให้เราก็จะมีริ้วรอยนะคะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจะช่วยให้เรารู้สึกผิวกระจ่างใสขึ้นด้วย
ครับ
อ๋
อืม
จริงๆแม่ผมเนี่ยจุดด่างดำหรือว่า
อ
ค่ะ
ริ้วรอยมันเยอะมากเลยพี่
จะมาเลย
จริงๆวิธีการป้องกันต้องทำไงบ้างครับพี่กบครับ
ป้องกันนะคะเราก็ต้องหลีกเลี่ยงแสงแดดแต่ส่วนใหญ่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงแสง
ครับ
UV ได้ใช่ค่ะ
ใช่ทุกวันน่ะพี่กบ
เจอตลอด
นอกจากนี้ ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ความเครียดก็จะเป็นส่วนประกอบที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยหมองคล้ำได้
ฮะ
เรื่องความน่าไอ้ความขาวเนี่ยทราบมาว่าบางคนเขาบอกถ้ายิ่ง
ค่ะ
มันจะทำให้ผิวบางหรืออะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่เก็ต
พวกครีมหน้าขาว
โอ้
จริง
อ่ะ
มันคือยังไง
มันจะกัดมันจะอะไร
เออ
คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอ่อนโยนต่อผิวมากๆไม่มีสารเคมีที่เป็น
ค่ะ
ครับ
อันตรายนะคะถามว่าบางคนอาจจะกลัวว่าใช้แล้วน่าจะขาวน่าจะบางอันนี้ ไม่ต้องกังวลเลยนะ
ครับพี่กบครับ
ครับ
คะเพราะว่า ไม่ทำให้ระคายเคืองต่อแสงแดดด้วยนะคะไม่ทำให้ผิวแห้งลอกไม่มีสารไฮโดรควิโนนที่เป็นอันตรายแล้วก็ปลอดภัยกับทุกสภาพผิว
ปลอดภัย
ครับ
มันควรจะเริ่ม
ใช
แน่
ใช้ตอนอายุเท่าไหร่ดีอะพี่แบบตั้งแต่วัยรุ่นหรือว่าต้องตอนต้องสำหรับคนอายุมีอายุแล้วหรือว่า
่ค่ะ ถ้าจะเริ่มใช้ โอ้คำถามนี้นะคะอยากจะบอกเลยว่าควรจะเริ่มใช้ตั้งแต่วัยรุ่นเลย
โอ้ยโอ้ย
นะคะ
ๆมันผ่านมาแล้วสิคะ
ผมควร ผมไง
ทำไงอ่ะ
งั้นอย่าช้ารีบเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดูแลผิวที่ดีนะคะควรจะดูแลตั้งแต่อายุน้อยๆ
ครับพี่
จะดีที่สุดนะคะ
อ๋อตั้งแต่นักเรียนมามัธยมต้นมัธยมป่ลายนักศึกษาดูแลมาเลยยิงยาว
ใช ใช่ค่ะจะดีที่สุดเลยค่ะ
จะดีที่สุด
Luminous
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
Luminous
ผม
เช้านี้เขาบอกว่ามีโปรโมชั่นด้วยนะครับมีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวพี่กบจะให้ดูนิดนึงว่า
ครับ
โอ้อยากลองอ่ะพี่กบ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย
ขอลองหน่อย
เอาลองบนนี้เลยนะคะ
ขอลองหน่อยนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
ผลิตภัณฑ์ Forest Skin Brightener เนี่ยนะคะจะมาในรูปแบบเจลนะคะ
ขอลองหน่อยฮะ
ฮะ
ใช้นิ้วเดียวค่ะค่อยๆถูนะคะมาในรูปแบบเจลจะเห็นว่าใน
ครับ
โอ้เป็นเจล
นี้นะคะ
พี่กบขอมั่งอ่ะ
จะมีเม็ดบีได้ค่ะลอง อ่ะ
มีเม็ดบีดในเจลด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะมีเม็ดบี
โอ้กลิ่นหอมด้วยครับพี่วูดดี้โทษนะครับ
อุ้ยมีเม็ดอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่คือใช้เช้ากับเย็นเหรอคะพี่กบ
ใช่ค่ะเม็ดบีดตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ
ต้องดมกลิ่นครับพี่
แล้วมันเหมาะกับบ้านเราตรงไหนรู้ไหมคือบ้านเราอากาศมันร้อนไง แล้วพอเราเป็นเจลแบบนี้เราจะสดชื่นอ่ะ
ใช่
มันจะไม่เหนอะหนะ
ซึมเร็วเลยใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะ
ซึมเร็ว
อันนี้
ว่าการผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะได้รับการวิจัยแล้วก็คิดค้นจากดร.นาธานนิวแมนด้วย
โอ้ ขี้ใครเต็มเลยครับตอนนี้
เดี๋ยว
ก็ว่าแจ็คจะไปขัดตัว
อ้อนโอ้ขี้ใครมาเต็มเลยครับ
ไม่เคยลองครับไม่เคยลองใจครับ
ค่ะ
คือใช้แล้วมันทำให้ white ให้ bright
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้
หรือให้ยังหรือว่าให้
ให้หน้าไบรท์นะคะ
ครับ
หน้า bright ก็ฉาย bright like a diamond
Shine bright like a
เพลง
diamond อย่างนี้มา
diamond นึกถึงริฮาน่าขึ้นมา แล้วมันคือผิวจะแน่นผิวจะขาว
ใช่ค่ะขาวกระจ่างใส
ผิวจะเด็ก ครับ
ค่ะ
พี่กบขาเราใช้สมมุติเราเริ่มใช้ตอนเนี้ยสักหลายวันไหมคะ
Luminous
เป็นเดือนถึงจะได้เห็นผล
เราจะรู้สึกได้เลยนะคะผิวเราค่อยๆกระจ่างใสขึ้น
เนาะ
ภายในเวลาสัก3 วัน 5 วันเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะมันใช่แล้วนะ
เอามันเปลี่ยนไปแล้ว
ใช่ใช่
มันจะดีขึ้นสดชื่นขึ้น
ใช่ค่ะ
โอ้ ดีจัง
อย่างนี้ถ้าใครสนใจซื้อได้ที่ไหนบ้างครับพี่กบ
ถ้าสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ
ครับ
อืม
แล้ววันนี้พี่กบก็มีโปรโมชั่นด้วย
ค่ะ
จ้าพี่กบ
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการวูดดี้นะคะ
ครับ
ครับ
วันนี้20สายแรกโทรเข้าไป
20 เท่านั้น
ที่บริษัทเลยค่ะ
ครับ
ครับ
ฟรีค่ะ
เพียงโทรเข้าไปที่บริษัทนะครับ
20 ใส่
ค่ะ
Jeunesse Global ประเทศไทย 20 สายแรกเท่านั้น นะครับจะได้รับผลิตภัณฑ์ใช่ไหมฮะ
อืม
ฮะ
ใช่ค่ะ
Luminous นะครับFlawless Skin
Forest Skin Brightener ไปใช้ฟรี
Brightener นะไปใช้ฟรี
ใช้ฟรีเลยอะเหรอ
ใช้ฟรีเลย
ฟรี
20สายแรกเท่านั้นใช้ฟรีเลย
ขอ 021189899
ค่ะ
ต้องบอกว่า Jeunesse Global เนี่ยเคยแวะไปแล้วเขาเป็นทีมที่แบบ พลังเยอะมากมหาศาล
ฮะ
คุณเคยแวะไปของเขาอีกแล้ว
เคยค่ะ
แวะไปดู
ไปแล้วเขาคือ
แบรนด์นี้ก็ดังมากนะ
วูดดี้ต้องคัดก่อน
มันเป็น global brand ที่แบบแต่พอมาในไทยรู้สึกว่าทีมไทยอ่ะจะพลังมหาศาลกว่าประเทศอื่นๆ
โอ้
ฮะ
ใช่
จริงๆคุณวันนี้เนี่ยคือเพื่อนผมในวงการอย่างคุณเอื้องสารนีปัญญารชุน
ค่ะพี่เอื้องก็
ครับ
มาด้วยวันนี้ก็
มานะคะวันนี้ค่ะ
พี่เอื้องมา
สวัสดี
เป็นหนึ่งใน
ด้วยพี่เอื้อง
ครับพี่
ทีมนะครับ
สวัสดีค่
เอื้องพี่เอื้อง
เนี่ย
ะ
มากันเต็มเลยเนี่ย
โอ้
ค่ะ
โอ้ย
พี่เอื้องเปรี้ยว
นี่ดูสิ
ผมชอบการแต่งตัวพี่เอื้องมากเลยนะฮะเขาเข้ามา
อะไรฮะ
พี่เอื้องน่ารักมาก
ในรายการได้ไหมฮะ
พี่เอื้องเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เมื่อกี้หันไปดูแล้วแบบพี่เอื้องครับทักทายหน่อยครับนี่
โอ้พี่เอื้อง เด่นสุดเลยฮะพี่เอื้องนี่ครับนี่พี่เอื้อง
แล้วก็ทีมงานของเขาเนี่ยแบบทุกคนแบบ
active หมด
ค่ะ
ไม่ใช่ใช้คำว่า crazy ไม่ได้เป็นคนพิเศษ
ครับ อ่า
เออ
powerful มากนะ
ครับผม
ค่ะ
บอกเลยครับว่า Luminous วันนี้เขามีแจกฟรี 20 สายแรก
20 สายค่ะ
ครับ
นะครับคุณผู้ชม
แล้ววันนี้นะคะคุณวูดดี้ผมก็มีฝากไปให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะเพราะว่าเชื่อว่าคุณแม่คุณวูดดี้ต้องติดตามตัวนี้อยู่แล้ว
ฝากใครคุณพ่อคุณแม่พี่วูดดี้
ครับ
คุณนี่คนเดียวค่ะคุณนี่คนเดียว
คนเดียวเหรอคะ
พี่
ค่ะเราไม่ได้ไงคะ
ยัง เดี๋ยวค่ะพี่ยังพูดไม่จบนะคะ
อ๋อพี่กบ
เออ
ของน้องอ้นด้วยแล้วก็ของแจ็คด้วยนะคะ
แล้วมามีล่ะคะพี่ธัญญาไม่มาแต่เป็นหนึ่งในนี้
ได้ค่ะเตรียมไว้ให้หมดเลย
โอ้โห
กูกิฟต์อ๋อส่งไป
นะคะ
อ๋อเอามาหมดเลย
ให้
นะครับ
เผื่อ
อ๋อหมดเลย
เพื่อน
ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
อ่ะขอย้ำอีกครั้งนะครับ 021189899 นะครับขอบคุณมากนะครับพี่กบ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
พี่
ขอบคุณ
ที่แวะมา
กบขอบคุณ
ครับ
ร่วมรายการ
นะคะ
พี่กบ
กับเราขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากครับ
นะคะ
ตื่นมาคุย